มาแล้วครับผมนะครับมาแล้วนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีนะครับร้านแม็กนัมซาวนะครับวันนี้มีสินค้าเข้ามานะครับ ให้พี่น้องรับชมนะครับเผื่อ พี่น้องท่านใดสนใจตัวไหนก็ เลือกซื้อเลือกใช้นะครับ ไปมาดูมาชมกันได้นะครับร้านของเราอยู่ที่ อำเภอขวาวศรีนรินทร์นะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับเบอร์โทรศัพท์ เบอร์ไลน์นะครับเบอร์เดียวกันเลยนะครับ ส่วนพี่น้องท่านใดที่ช่วงนี้นะครับต้องการจะขายเครื่องเสียงนะครับต้องการจะขายเครื่องเสียงก็ ทางร้านรับซื้อนะครับขอเป็นแบบยกชุดครับพี่น้องครับเป็นแบบยกชุดนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาทางร้านนะครับส่งรูปนะครับรายละเอียดเข้ามานะครับ ตกลงราคากันได้ก็ ไปรับ ถึงที่ครับผมไปรับถึงที่นะครับผมอ่ะ มาเลยครับมาดูตัวแรกนะครับ เอาตู้พร้อมดังนะครับตู้พร้อมดังเป็นดอก12นิ้วนะครับปากเป็นลายอาลีนะครับ อ๋อสภาพสวยครับพี่น้องครับนี่ เป็นตู้ชุดแขวนโรงงานนะ มีเข้ามา2ชุดนะครับชุดละ4ใบนะครับชุดละ4ใบนะครับ ชุดละ4ใบนะครับ ครับแต่ละชุดก็มีเฟรมให้นะครับทุกตัวทุกชุดนะครับมีเฟรมให้นะครับ เป็นสลักลูกปืนให้นะครับนะครับพี่น้องนะครับ สลักลูกปืนนะครับนี่ ก็สี ก็มีถลอกบ้างนะครับนี่ไปเก็บสีก็สวยเลยนะครับตู้ไม่แตก ไม่บวมนะครับไม่แตกไม่บวมนะครับ เดี๋ยวมาดูสเปคข้างในนะครับพี่น้องนะครับสเปคข้างในนะครับผมแกะให้ดูนะครับ ดอก BM 300นะครับดอก12นิ้วเป็น จะมองไม่ชัดนะครับ12นิ้วเป็น BM 300นะครับข้างใน แหลมคอม50เป็นรุ่นปาก2ตูดนะครับตัวนี้คอม50 2ตัวนะครับ มี network นะครับเสียงดีเลยนะครับชุดนี้นะครับเสียงดีเลยนะครับ มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็เป็นเพจหลบฝนนะครับเป็นเพจหลบฝนนะครับ ตู้สวยนะครับพี่น้องครับนะครับก็จะมีแค่สีที่มัน ลอกนะครับสีมันลอกมันถลอกบ้างนะครับ มาดูข้างหน้านะครับนี่ปากลายอารีนะครับ ดอกสภาพ โอ้ใหม่มากครับพี่น้องครับ BM 300นะครับ BM 300นะครับใหม่มากนะครับ อ่ะพร้อมดังชุดนี้นะครับใบละ5,000 บาทนะครับใบละ 5,000 บาทนะครับยกชุด 20,000 บาทถ้วนนะครับ ยกชุดก็จะได้เฟรมได้ชุดแขวนไปเลยนะครับนี่ นะครับพวงละ 20,000นะครับใบละ 5,000 บาทนะครับ อ่ะ18 นิ้วพร้อมดังนะครับนี่ อ๋อ น่าจะออเดอร์6นะผมว่านะคล้ายๆออเดอร์6นะครับพี่น้องครับนี่ นะครับ คล้ายๆออเดอร์6มี2ใบนะครับเป็นหน้าผ้าแบบนี้นะครับ ไม่อัดแท้20 มิลนะครับไม่อัดแท้นะครับ ดอกข้างในเป็น18นิ้ว NTS นะครับนี่นะครับ NTS นะครับ ขายพร้อมดังครับพี่น้องครับพร้อมดังนะครับตู้พร้อมดัง มี2ใบนะครับ ขออนุญาต รับเองนะตู้นี้ไม่ส่งครับเพราะว่าอาจจะหนักไปหน่อยครับมันหนักครับ ขายคู่ละ 2,500 บาทพอนะครับคู่ละ 2,500 บาทนะตกใบละ 1,250 นะครับพี่น้องใบละ 1,250 นะครับนะ โอ้ราคานี้ รีบเลยครับรีบเลยครับพี่น้องอ่ะ คู่ละ 2,500 บาท18 นิ้วนะครับ18 นิ้วพร้อมดังนะครับนี่ ตู้สภาพดีนะครับไม่แตกไม่ผุไม่บวมนะครับ สภาพดีเลยครับพี่น้องครับนี่ขอบมุมให้ด้วยนะ ครับนี่นะครับก็แค่ มันคราบเนาะมันเป็นฝุ่นคราบฝุ่นคราบดินนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เช็ดเลยนะครับนี่นะครับนี่คู่ละ 2,500 บาทนะครับ B1000 นะครับ B1000 นะครับดอกนี่ เป็น P Audio นะครับนี่ดอก P Audio เป็นโครงปั๊มนะครับโครงปั๊ม P Audio ดอกเดิมๆนะครับเดิมๆนะครับตู้สวยนะครับพี่น้องครับตู้สวยเลยนะครับก็เป็นคราบฝุ่นเช่นเดิมนะครับคราบฝุ่นเช่นเดิมไม่ได้เช็ดเลยนะครับนี่ เคอะๆเลยนะครับ มีมือจับนะครับนี่ด้านข้างก็จะมีเซาะร่องแบบนี้ นะครับ นี่เซาะข้างบนนะครับ ตู้สวยครับนี่ตะแกรงปั๊มนะครับพี่น้องครับ ตะแกรงปั๊มนะครับมีตะแกรง ทั้งสองใบนะครับมีตะแกรงทั้งสองใบนะครับ นี่ ตู้ B1000 18 นิ้วนะครับพร้อมดังนะครับพร้อมดังนะครับดูด้านหลังครับพี่น้อง ด้านหลังก็จะเป็นเพจสเปคคอนแบบนี้นะครับ ตู้ นี่ครับสภาพสวยนะครับนี่ ตู้ไม่มีแตกไม่มีผุเลยนะครับนี่นะครับก็ ถ้าไปเช็ดเงาเงาหน่อยนี่สวยเลยนะครับนี่ อ่ะตู้18 นิ้วพร้อมดังนะครับ B1000 นะครับ ขายใบละนะครับใบละ 2,800 บาทนะครับใบละ 2,800 บาทนะครับพี่น้องขออนุญาตไม่ส่งนะครับเพราะว่ามันหนักนะครับ พี่น้องท่านใดอยู่ใกล้นะครับหรือสะดวกมา รับเองนะครับใบละ 2,800 บาทเท่านั้นนะครับคุ้มมากครับราคานี้คุ้มมากนะครับ อ่ะเสียงกลาง15 นิ้วนะครับนี่ ข้างนี้เลยครับพี่น้องนะครับ เดคอนนะครับนี่ ตู้สวยเลยนะครับนี่ นะครับสวยครับพี่น้อง15 นิ้วพร้อมดังครับเป็นตู้โรงงานนะครับตู้บริษัทเนี่ย นะครับ นี่นะครับพี่น้อง นะครับสวยๆนะครับพี่น้อง ด้านหลังนะครับนี่นะครับ ด้านหลังสวยๆเลยนะครับ ด้านหน้าก็สวยนะครับตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์อย่างดีนะครับ นะครับด้านส่วนด้าน นะขออนุญาตตึ๊บ ด้านล่างก็มีเบ้าเสียบให้นะครับตัวนี้ตั้งเป็นมอนิเตอร์ได้นะครับตั้งเป็นมอนิเตอร์ได้นะครับ มีเบ้าเสียบด้านล่างด้วยนะครับตัวนี้ อ่ะใบละนะครับใบละ 2,350 บาทนะครับใบละ 2,350 บาท เดิมๆสวยๆนะครับ 2,350 บาทนะครับ เอามาดู สายสัญญาณนะครับชุดสายสัญญาณนะครับ เอาไปเร็วๆเลยนะครับตัวนี้ สายสัญญาณ4เส้นนะครับตัวนี้นะครับยาวประมาณ2เมตรนะครับตัวนี้ ยาวประมาณ2เมตรนะครับ นี่ครับหัวยังดีสายยังดีนะครับ4เส้น ตัวนี้ขายนะครับ เอาเท่าไหร่ดีตัวนี้เอา250 บาทพอนะครับ4เส้นนะครับยาวประมาณ2เมตรนะครับต่อเส้นนะ กองนี้250 บาทนะครับ250 บาทนะครับ สายไม้นะครับสายไม้เป็นสายสเตอร์นะครับพี่น้องครับอย่างดีนะครับนี่นะครับ อย่างดีเลยนะครับสายไม้ เส้นละ10 เมตรนะครับเส้นละ10 เมตรนะครับ พี่น้องครับสายดีนะครับนี่ เป็นสายสเตอร์นะครับหัวนี่ ยังดีเลยครับนี่ เส้นละ10 เมตรมี1 2 3 4มี4เส้นนะครับอันนี้ไม่ใช่ มี4เส้นนะครับ10 เมตร4เส้นนะครับแล้วก็ ตัวนี้18 เมตรนะครับ18 เมตร1เส้นนะครับ10 เมตร4เส้นนะครับ ขายรวมครับขอขายยกรวมเลยนะพี่น้อง ทั้งหมดมี5เส้นนะ1 2 3 4 5 10 เมตร4เส้นนะครับ18 เมตร600 700 800เอาอ่ะ800 บาทครับกองนี้ พี่น้อง800 บาทนะ800 บาทนะครับจัดเลยครับ800 บาท5เส้นนะครับ800 บาทนะครับ ตัวนี้ก็ โอ้สายอย่างดีครับพี่น้องครับแอมฟินอนนะครับสายแอมฟินอน สายสัญญาณ อย่างดีครับสวยด้วยนะครับนี่นะครับหัวอย่างดีเลยนะครับ ตัวนี้มี7เส้นนะครับ7เส้นนะครับ ยาวอยู่ครับยาวประมาณเมตรกว่าๆยาวประมาณเมตรกว่าๆนะครับ7เส้นนะครับขายตัวนี้ขาย800 บาทนะครับขออนุญาตขาย800 บาทครับตัวนี้สวยนะครับ800 บาทนะครับ ตัวนี้ แอมฟินอนเช่นเดียวกันนะครับกับเป็นหัว lead ตัวนี้หัว lead ยังดีเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ยาวประมาณ1เมตรนะก็ มี4เส้นนะครับมี4เส้นนะครับ4เส้น ตัวนี้เอา300 บาทนะครับ4เส้น300 บาทนะครับ300 บาทนะครับ สายคอนะครับสายคอ6ข้อนะครับ6ข้อนะครับยาว เมตร80นะครับยาวเมตร80นะครับ6ข้อยาวเมตร80นะครับ เอา300 บาทนะครับ300 บาทนะครับ300 บาทนะครับ ตัวนี้เป็นสายวายครับพี่น้องครับ สายแอมฟินอนนะครับสายเมื่อสักครู่นี้แหละนะครับ สายวายนะครับสายวาย2เส้นนะครับ1ออก2นะมี2เส้นนะครับ ก็เอาอันนี้ก็ น่าจะเป็นสายพ่วงนะครับ เป็นสายสัญญาณครับแต่ว่าอาจจะสั้นหน่อยนะครับประมาณ40เซนนะ ตัวนี้มี4เส้นนะครับมี4เส้นสายวาย2เส้นนะครับ อ่ะตัวนี้เอา ชุดนี้เอา250 บาทนะ ชุดกองนี้250 บาทนะครับกองนี้250 บาท นะครับอ่ะส่วนตัวนี้นะครับโอ้นี่อ่ะแถมไปกองนี้เลยแถมไปเลย จัดไปนะครับผมราคาตามนี้นะครับ อ่ะครับตัวนี้มาดู ขาใหม่นะครับขาใหม่นะครับ สภาพดีครับพี่น้องสภาพสวยครับ นะครับ ขาใหม่นะครับ ตัวนี้ขายนะครับ250 บาทนะครับ250 บาทนะครับนี่ครับใช้ได้นะครับ ใช้ได้นะครับ ปรับระดับได้ หมดนะครับผมครับขาใหม่250 บาทครับ นะครับส่วนกองเหล็กนะครับกองเหล็กนะครับตัวนี้นะครับ กองเหล็กเป็นของ AJ นะครับนี่มีฝาปิดครบนะครับนี่สภาพโดยรวมว่าสภาพดีนะครับสภาพสวยอยู่นะครับ ที่ไม่ได้บอกตัวนี้ก็คือ EQ ตัวนี้มันเสียนะผมยังไม่ได้เช็คนะครับตอนนี้ เช็คเบื้องต้นคือใช้งานยังไม่ได้นะครับใช้งานยังไม่ได้ครับก็ไมค์ตัวก็ ใช้งานยังไม่ได้ครับไมค์ใช้ได้ครั้งเดียวก็เลยผ่านไปก่อนนะครับผ่านไปก่อนนะครับ กองแหลกครับกองแหลกนะครับ 6U ครับ แหลก 6U นะครับสภาพดีครับพี่น้องครับสภาพสวยนะ 6U นะครับของ AJ นะครับ 6U ลึก16 นิ้วนะครับ 6U ลึก16 นิ้วโอ้ลิ้นพันกัน นะครับตัวนี้ขาย 2,000 บาทถ้วนนะครับ 2,000 บาทถ้วนนะครับพี่น้องนะครับ ครับมาดูที่ไมลอยนะครับไมลอย ของ DBK นะครับแบรนด์ DBK นะครับตัวนี้ ชุดย้ายเสาหน้านะครับมีให้ เรียบร้อยนะครับ สภาพเครื่องสภาพดีนะครับสภาพดีนะครับ เสียงดีนะครับไมค์รุ่นนี้เสียงดีมากนะครับมาดูตัวใหม่นะครับ ตัวใหม่นะครับ ใช้งานปกติทั้ง2ตัวนะครับใช้งานปกติทั้ง2ตัวนะครับ อะแดปเตอร์ก็เดิมนะครับนี่นะครับ ไมลอย DBK นะครับไมลอย DBK 2,500 บาทนะครับ 2,500 บาทนะครับ ปลั๊กไฟนะครับ One System นะครับ One System นะครับ เป็นชุดวงจรกันไฟกระชากนะครับตัวนี้ป้องมีหลอดไฟให้ด้วยนะครับนี่นะครับ นะครับ One System นะครับ 2,000 บาทถ้วนนะครับ 2,000 บาทถ้วนนะครับพี่น้องนะครับ ปลั๊กไฟ One System ของใหม่น่าจะ 4,000 กว่าบาทนะครับ ตัวนี้นะครับของใหม่ 4,000 กว่าบาทนะครับ ด้านหลังนะครับ นี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับ สภาพดีนะครับสภาพยังสวยอยู่นะครับผมนะครับ 2,000 บาทถ้วนนะครับ ปลั๊กไฟ One System นะครับ <coughs> มาดูดอกลำโพงนะครับดอกลำโพง18นิ้วนะครับ ก็เป็นของ P Audio นะครับ นี่ครับรุ่นนี้ครับผม นะครับ P180 นะครับ2242นะครับตัวนี้นะครับสภาพ บอกเลยว่านางฟ้าครับพี่น้องครับ สภาพนางฟ้านะครับมีเข้ามา8ดอกนะครับ8ดอกสภาพเดียวกันหมดนะครับ สภาพนางฟ้านะครับแบบนี้เลยครับพี่น้องครับเดิมๆสวยๆนะครับ เจ้าของเดิมแทบไม่ได้ใช้งานเลยนะครับแทบไม่ได้ใช้งานเลยนะครับ สวยมากนะครับเหมือนของใหม่เลยก็ว่าได้นะครับ เหมือนของใหม่ก็ว่าได้นะครับอ่ะตัวนี้ ดอกละนะครับดอกละ 2,650 บาทนะครับ 2,650 บาทนะครับสวยมากนะครับพี่น้องครับสวยมากนะครับ ต่อที่อีกรุ่นหนึ่งนะครับ2242รุ่นเช่นเดียวกันนะครับตัวนี้จะเป็นรุ่น โครงสีน้ำเงินนะครับตัวนี้จะเป็นรุ่นแรกนะ รุ่นก่อนตัวนี้นะครับรุ่นก่อนตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นรุ่นก่อนนะ4ดอกครับสวยๆครับพี่น้องครับนี่ สวยมากครับนี่ ครับเดิมสวยนะครับเดิมสวยเลยนะครับนี่ นะครับสภาพเดียวกันเลยนะครับสภาพเดียวกันเลยนะครับนะครับ ตัวโครงน้ำเงินนะครับดอกละ 2,300 บาทนะครับ ดอกละ 2,300 บาทนะครับ สวยมากครับพี่น้องสวยมากครับนี่นะครับ สวยๆเลยนะครับมี4ดอกนะครับมี4ดอกนะครับผม ครับสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามานะครับ มา4 channel อีกแท่นหนึ่งนะ4 channel นะครับ4 channel เป็นไมโครเทคนะครับไมโครเทคนะครับเครื่องเดิมๆนะครับตัวนี้เครื่องเดิมๆนะครับเครื่องเคยเปลี่ยนพัดลมมานะครับพัดลมมัน เสียไปตัวหนึ่งนะครับเจ้าของก็เปลี่ยนพัดลมมานะครับแต่อุปกรณ์ ชุด ขยายเดิมๆไม่เคยซ่อมนะครับก็เปลี่ยนแต่พัดลมมาตัวหนึ่งนะครับเปลี่ยนพัดลมมาหนึ่งตัว ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับไม่มีปัญหานะครับ รุ่น MT440 นะครับ MT440 นะครับ4 Channel นะครับตัวนี้นะครับ ก็ขายแท่นละ 7,000 บาทนะครับตัวนี้ 7,000 บาทถ้วนนะครับ 7,000 บาทนะครับพี่น้องนะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามานะครับผม อ้าวนะครับมาดู4 Channel นะครับของ TDK นะครับตัวนี้ TDK สภาพ สวยครับพี่น้องครับเดิมๆสวยๆนะครับสภาพเดิมๆสวยๆนะครับ ก็มีเข้ามา2แท่นนะครับรุ่นเดียวกันเลยนะครับ TM8004 นะครับ TM8004 นะครับ เครื่องเดิมๆนะครับสวยๆนะครับเดิมๆสวยๆนะครับตัวนี้นะครับ แท่นละนะครับแท่นละ 12,900 บาทนะครับ 12,900 บาทนะครับพี่น้องนะครับ มี2แท่นนะครับ4 Channel นะครับรุ่นนะครับ TM8004 ของ TDK นะครับสภาพสวยเดิมนะครับ 12,900 บาทต่อแท่นนะครับ ครับมาต่อที่นะครับชุดเครื่องปรุงนะครับเป็น ชุดอนาล็อกนะครับตัวนี้นะครับ อ่ะ มาดู ตัวเขียวๆก่อนนะครับอ่ะเขียวๆนะครับ EQ นะครับ EQ สไลด์ยาวสวยๆนะครับ BSS นะครับตัวนี้นะครับ ใช้งานปกตินะครับสภาพดีสภาพสวยนะครับผมนะครับ ตัวนี้นะครับ 1,700 บาทนะครับ 1,700 บาทครับพี่น้องนะครับ EQ BSS นะครับ 1,700 บาทนะครับ ขยับขึ้นมาข้างบนนะครับก็จะเป็น ตัวนี้เป็น DBX นะครับ DBX นะครับหน้าขาวนะครับเป็นของก๊อปนะครับพี่น้องไม่ใช่ของแท้นะ สไลด์ยาวนะครับสภาพดีนะครับผมก็ ตัวนี้ปุ่มหายนะ สไลด์ยังอยู่ครับแต่ว่าไอตัวครอบเนี่ยมันหายนะตัวครอบมันหลุดนะครับ ก็ใช้งานปกตินะครับปกตินะครับ สไลด์ยาวตัวนี้ 1,500 บาทนะครับ 1,500 บาทนะครับ DBX นะครับ อ่ะ PreSonus นะครับตัวนี้โอ้ ของแบรนด์นอกนะครับตัวนี้เมื่อก่อนราคาสูงมากครับเมื่อก่อนราคาสูงมากนะครับตัวนี้ เป็นคอมเพรสเซอร์เป็น gate นะครับตัวนี้มี8ช่องนะ มี8ช่องสภาพดีนะครับสภาพสวยนะครับพี่น้องนะครับใช้งาน ปกตินะครับปกตินะครับเช็คแล้วนะครับปกตินะครับ อ่ะท่านใดยังใช้งานอยู่นะครับตัวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับคอมเพรสเซอร์นะครับ gate นะครับคอม gate นะครับ ของ PreSonus นะครับตัวนี้ อ่ะราคา 3,900 บาทนะครับ 3,900 บาทนะครับพี่น้องสภาพดีสภาพสวยนะครับ ของแท้นะครับไม่มีก๊อปนะครับรุ่นนี้นะครับ ขยับมาเป็น Lexicon นะตัวนี้ขออภัยพี่น้องนะครับตอนนี้อะแดปเตอร์หาไม่เจอ นะครับตัวนี้หาอะแดปเตอร์ยังไม่เจอตัวนี้เป็นของแท้ครับของแท้นะครับ Lexicon แท้เลยนะครับแต่ว่า ผมกำลังหาอะแดปเตอร์อยู่ตอนนี้ก็เลยไม่ได้เช็คว่าใช้งานได้หรือเปล่านะ ส่วนพี่น้องท่านใดสนใจก็ ตัวนี้ก็สอบถามหลังไมค์เข้ามานะครับเดี๋ยวผมจะ ค้นหาอะแดปเตอร์อีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่ายังหาไม่เจอนะครับ ตัวนี้เสียงดีแน่นอนนะครับเอฟเฟกต์ตัวนี้นะครับ อ่ะต่ออีก rack หนึ่งนะครับอีก rack หนึ่งนะครับก็ เป็นชุดดิจิตอลนะตัวนี้นะครับ2ตัวนะครับ DBX เป็นงานก๊อปนะครับงานก๊อปนะครับ DBX สภาพสวยนะครับพี่น้องครับนะครับ ของก๊อปนะครับ260นะครับเป็นรุ่น260นะครับ ตัวนี้ขายตัวละ 3,900 บาทนะครับ 3,900 บาทนะครับ นะครับมี2ตัวนะครับผม ลงมาข้างล่างก็จะเป็นชุด อนาล็อกอีกชุดหนึ่งนะครับ ตัวบนนะครับตัวนี้นะครับซินกิว่านะครับโอ้โหของดีครับพี่น้องครับ ซินกิว่านะครับซินกิว่า cross 3ทางนะครับเล่น2ทางได้3ทางได้นะครับสภาพสวยนะครับสภาพสวยครับพี่น้องครับ นะครับรุ่น234นะครับรุ่น234นะครับ ตัวนี้อะไหล่ข้างในสวยมากครับอะไหล่ข้างในสวยมากนะครับ อ่ะ1,500 บาทนะครับ Cross ซินกิว่านะครับ1,500 บาทนะครับ คอมเพรสเซอร์นะครับคอมเพรสเซอร์ของ Behringer นะครับตัวนี้2ตัวนะครับ มี2ตัวนะครับ เป็นของแท้ Buchei ทั้ง2ตัวนะครับนี่พี่น้องนะครับ สติกเกอร์ข้างหลังมีนะครับเป็น Buchei ทั้ง2ตัวเลยนะครับแล้วก็ข้างล่างก็จะเป็น EQ นะครับ Behringer เช่นเดียวกันนะครับ ก็ของแท้ Buchei ทั้งหมดนะครับ ก็คอมเพรสเซอร์ขาย 1,500 บาทนะครับตัวละ 1,500 บาทนะครับคอมเพรสเซอร์นะครับ มี2ตัวนะครับก็ EQ นะครับ EQ สไลด์ยาวนะครับ Behringer นะครับใช้งานปกตินะครับพี่น้องนะครับก็จะมีแค่นะครับ ที่ปุ่มมันหายนะนี่ครอบมันหายครับ ครอบมันหายนะครับก็ใช้งานปกติทุกช่องนะครับ ก็จะมีหลอดบางตัวที่มันติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับก็ พวกหลอดไฟเนาะมันสามารถขาดได้นะครับแต่ว่ายังใช้งานได้ปกตินะครับยังใช้งานได้ปกติ สภาพโดยรวมนะครับสภาพดีสภาพสวยนะครับ EQ นะครับ 2,500 บาทนะครับ 2,500 บาทนะครับ Behringer นะครับสไลด์ยาวนะครับ EQ ตัวล่างนะครับสไลด์สั้นนะครับนี่นะครับ ของ Pro Eurotech นะครับ Pro Eurotech อ่ะตัวละ500 บาทนะครับ500 บาทนะครับ ส่วน กล่อง rack นะกล่อง rack นะครับ กล่อง rack มี2ตัวนะครับนี่นะครับมีฝาปิดครบนะครับมีฝาปิดครบสภาพสวยนะครับพี่น้องนะครับ มีฝาหลังฝาหน้าปิดครบเรียบร้อยนะครับก็ rack ตัวนี้ก็ 10U นะครับ 10U นะครับความสูง 10U นะครับ ประมาณนี้นะครับพี่น้องใส่เครื่องปรุงนะครับใส่เครื่องปรุงได้ ความลึก9นิ้วนะครับ9นิ้วนะครับ ครับเฉพาะตัว rack นะครับ9นิ้วนะครับไม่รวมฝานะครับไม่รวมฝานะครับ ความลึก9นิ้วนะครับก็ใส่พวกเครื่องปรุงพวกอะไรได้นะครับนี่ครับ อ่ะ rack ตัวละ 1,700 บาทนะครับ 1,700 บาทครับผม อ้าวครับมาดูมิกเซอร์นะครับมิกเซอร์นะครับ ตัวนี้เป็น Soundcraft นะครับ Soundcraft นะครับรุ่น EFX8 นะครับ EFX8 ตัวนี้เป็น Soundcraft แท้ครับ Soundcraft แท้นะครับ สภาพโดยรวมสภาพดีนะครับสภาพสวยนะครับพี่น้องนะครับ ใช้งานปกตินะครับเอฟเฟกต์ฉ่ำมากครับตัวนี้เอฟเฟกต์จะเป็น Lexicon นะครับนี่นะครับพี่น้อง Soundcraft นะครับตัวนี้ของแท้นะครับงานแท้นะครับ สภาพโดยรวมนะครับสภาพดีนะครับสภาพสวยนะครับพี่น้องนะครับ ใช้งานปกตินะครับ Soundcraft ตัวนี้ 6,500 บาทนะครับ 6,500 บาท เสียงดีแน่นอนนะครับ มิกเซอร์อีกตัวหนึ่งนะครับมิกเซอร์อีกตัวหนึ่งนะครับรุ่นเป็น K Power นะครับ Q8 นะครับตัวนี้นะครับ เอฟเฟกต์ก็ฉ่ำนะครับหวานนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ใช้งานปกติสภาพสวยๆเลยนะครับพี่น้องใหม่ๆเลยสวยๆนะครับ ใช้งานปกตินะครับก็ราคา 2,000 บาทถ้วนครับคลิปนี้นะครับลดเหลือราคา 2,000 บาทถ้วนนะครับ สภาพสวยครับพี่น้องนี่นะครับ ให้ดูนะครับ นะครับก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ราคา 2,000 บาทถ้วนนะครับผมนะครับ